Design Pattern นะครับ เจ้าตัว MVP MVVM MVC นะครับ เอาละคราวนี้ก็มาว่ากันที่เจ้าตัว MVC กันก่อนนะครับ MVC ก่อน MVC ก็คือย่อมาจากอะไรครับ M ก็คือ Model V ก็คือ View ส่วน C ก็คือ Controller ตัว M เนี่ยก็คือแทนเจ้าตัว Data ซึ่งอาจจะเป็น Data ที่มาจากการ feed ข้อมูลจากเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมก็คือตัว M เนี่ยคือ Model ใน MVC นะครับ ส่วนตัว V เนี่ยก็คือจะเป็นพวก View ซึ่งส่วนมากสไตล์การเขียนโค้ดแบบ MVC เนี่ยมันมักจะมีการแยกโค้ดระหว่างพวกโค้ดตัว Logic Code Controller นะที่อาจจะเขียนด้วยภาษา Java เขียนด้วยภาษา Kotlin นะครับเขียนด้วยภาษา Swift นะออกจากเจ้าตัวไฟล์ UI ซึ่งไฟล์ UI อาจจะเป็นไฟล์ XML นะครับอาจจะเป็นไฟล์พวก Storyboard นะอาจจะเป็นไฟล์ JSON นะครับพูดง่ายๆคือจะแยกตัว format ของไฟล์อย่างชัดเจนมาก ๆ เลยนะครับ ถ้าเป็นสไตล์ MVC ไฮไลท์ของมันเนี่ยก็คือค่อนข้างจะมีมานานแล้วเข้าใจง่ายนะครับเข้าใจง่าย แล้วก็เขียนโค้ดเนี่ยความ complex ไม่สูง แต่ข้อเสียมันก็คือว่ามันไม่เหมาะกับการทำพวก unit test ด้วยความที่ว่าเจ้าตัว C เนี่ยนะ controller เนี่ยนะครับมันมีการผูก logic ระหว่างเจ้าตัวโมเดลแล้วก็ตัว view กันอย่างแนบแน่น ดังนั้นเวลาที่เราจะทำการ test แบบ unit test เนี่ย ส่วนมากเราจะไม่สามารถ test ได้เฉพาะส่วนของ Logic เขาก็เลยเริ่มพัฒนามาเป็นลักษณะแบบ MVVM สองตัวแรกก่อนนะครับ คือ MVM ก็คือตัวโมเดลเลยคือตัวก็คือไม่ใช่ตัว Logic คือตัวที่มันจับข้อมูลอยู่ ส่วนตัว V ก็คือตัว View นะครับ ซึ่งตัว View เนี่ยอาจจะเขียนด้วยภาษา XML ก็ได้ ภาษา JSX นะครับ ภาษาอะไรก็ได้ ไม่จำกัด ส่วน 2 ตัวท้ายก็คือ MV MV เนี่ยแหละเขาเรียกว่า View Model นะดังนั้นเวลาเราพูดคำว่า MVVM เนี่ยมันมักจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 ตัว คือมี M แล้วก็ตัว V แล้วก็ตัว VM VM ก็คือ View Model นั่นเอง ซึ่ง View Model ใน MVVM เนี่ยก็จะเทียบเท่ากับตัว C นะครับในตัว MVC นั่นเองก็คือพูดง่าย VM มันเทียบเท่ากับตัว Controller นะครับแต่คราวนี้มันไฮไลท์มันคือยังไงอ่ะคือมันเป็นเหมือนตัวกลางที่ทำหน้าที่ในการ synchronize ข้อมูลนะครับระหว่างข้อมูลที่มาจากตัวโมเดลนะครับกับข้อมูลที่มาจากเจ้าตัว View โดยใช้เทคนิคที่เรียกว่าการทำ Data Binding โดยเทคนิคของ Data Binding เนี่ยมันทำให้รูปแบบการสื่อสารเนี่ยมันแตกต่างจากเจ้าตัว MVC นะครับพูดง่ายๆมันทำให้เจ้าตัว View กับโมเดลมันแยกออกจากกันอย่างชัดเจน เมื่อเทียบกับกรณีของMVC มันก็เริ่มต่อยอดมาอีกว่าเออทำไมแล้วทำไมต้องมีเจ้าตัวอีกตัวนึงที่ชื่อว่า MVP ล่ะ ส่วน MVP นะครับ MVP คือยังไงนะครับ อย่างแรกก่อนคอนเซปต์ก็เหมือนกันครับ คือพยายามจะแยกเจ้าตัว M กับ V ออกจากกันนะครับ แต่ว่าการแยกเนี่ยจะใช้ตัว P ก็ Presenter ซึ่ง Presenter เนี่ยจะทำหน้าที่คล้ายๆเหมือน Controller มาก ๆ เลยครับ แต่เพียงแค่ว่ามันจะแยก Object ของเจ้าตัว View กับของโมเดลออกจากกันอิสระ หลักการจะคล้ายๆเหมือน MVC แต่ภายในตัว P จะต้องมีการเขียนโค้ดที่แยก Object ของเจ้าตัวโมเดลกับ View ออกจากกันชัดเจนนะห้ามเอาแบบมาเขียนแบบปนกันนะครับ ทั้ง 2 ตัวทั้ง MVP และ MVM เนี่ยมันจะคอนเซปต์ก็คือ separation of concern ก็คือการแยกนะ role ของเจ้าตัวโมเดลกับ View ให้ออกกันอย่างชัดเจนนะคือเขาเรียกว่าเป้าหมายสูงสุดเลยนะครับ หวังว่าน่าจะพอเข้าใจมากขึ้นนะครับ เกี่ยวกับหลักการของการทำ MVVM แล้วก็ MVP แล้วก็ MVC เอาล่ะ วันนี้ผมคิดว่าคงจะเพียงพอแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามารับฟังนะ ขอบคุณครับ